หลายๆ คนกำลังกังวลว่าจะสอนวิทยาศาสตร์รูปแบบไหนดีคะ เล่มนี้จบครบเล่มเดียวค่ะ Pre-K Smart Start Stem เป็นหนังสือที่มีหลักสูตร
เต็ม
Evan Moor เป็นที่ยอมรับโดยสากล ภายในหนังสือเขาก็จะมีหัวข้อ Physical Science Life Science และก็ Earth Science ให้เด็กๆเรียน STEM ได้อย่างครอบคลุมมามีเจจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้หนังสือเล่มนี้ให้ฟังนะคะเป็นหนังสือที่ไม่น่าเบื่อ
คุม เป็น
ฟังก์ชันการเรียนรู้จัดเต็มภายในหนึ่งเล่ม เป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ที่ไม่เกินความสามารถไม่เกินความเข้าใจของน้องอนุบาลน้องๆสามารถอ่านเรียนเขียนและทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับผู้ปกครองได้เลยค่ะหนังสือที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านวิทยาศาสตร์ได้อย่างครอบคลุมในหนังสือไม่มีเฉพาะบทความให้อ่านเท่านั้นนะคะ
น้อง ค่ะ
ยังมี part ในส่วนที่ให้น้องๆได้จับคู่ ท้ายบทเขาก็มีกิจกรรม mini project ให้เด็กๆร่วมสนุกกับผู้ปกครองหนึ่งบทการเรียนรู้น้องๆสามารถเรียนครอบคลุมทั้งฟังพูดอ่านเขียน
ใน ครอบ
ช่วยเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาทางด้านสมองได้เป็นอย่างดีวันนี้มามีกำลังฝึกให้น้องกล้าฝึกเขียนไฮไลท์ของเล่มนี้คือเป็นหนังสือที่ช่วยกระตุ้นพัฒนาการในส่วนการคิดวิเคราะห์แยกเป็นหนังสือคุ้มค่าแก่การซื้อพิกัดในตะกร้าค่ะ
แยะ